โอ้ทหารตื่นแต่เช้ากวาดเฮียนหูจะคว่ำอยู่ตัวล่ะ เอ้ย แก้วแก้วแก้วแนวนี้ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทหาร อืม ปาดโธ่ อืม โอ้คือตื่นแต่เช้าแท้
อ๋อผมกวาดบ้านครับ
นอนใส่เมื่อคืนฮะ
นอนอยู่ในเหล็กนี่ครับ
นอนอยู่ในนี้
แม่นครับ
หนาวบ่
ก็อุ่นๆครับอ้าย
อุ่นๆ
ครับ
โอ้ ว่าว่ามานี่ว่ามาพี่ เขาห่มมาพี่เออไอ้ถ่ายคลิปก่อนมานี่ ถ่ายคลิปไอ้จะเข้าเนี่ยว่า อืมเอา ยินดีต้อนรับสู่บ้านบู เออ รับดีว่าเมื่อคืน
ดีครับ
หนาวบ่
บ่หนาวครับ อุ่นๆครับ
อุ่นๆนอนอยู่ในห้องเลย
ครับ แม่นครับ
หมู่บักนั่นคือนอนบ่ตื่นนั่นบักวมโอกับบักเฟิร์ดนั่นนอนบ่ตื่นเลย มันนอนจักทุ่มเมื่อคืน
ตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่ง
ครับ
โอ้มาให้อ้ายถามเนี่ย
ครับ
เป็นทหารแท้บ่ให้อ้ายถาม
แท้ครับ
แท้
ครับ
คือได้มาฮอดพี่
อั่น ผมเป็น เอฟ ซี อ้ายครับ
ตอนตอนแรกไปมามางานศพเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวผมสิขอถามก่อนเด้อผมขออนุญาตถ่ายคลิปอ้ายถ่ายคลิปได้
ครับ
ถ่ายคลิปสืบประวัติว่าเป็นมาจั่งใด
ครับ
อ้ายต้องถ่ายไว้เด้
ครับ
โอเคบ่
โอเคครับ
เพราะว่าโตเป็นไผมาแต่ไสบ่มีไผฮู้ถูกต้องบ่เคยเจอกันคืองานศพอา
ครับ แม่นครับ
แต่ว่าก็คือมันก็บ่ได้คุยบ่ได้สัมภาษณ์บ่ได้หยัง
แม่นครับ
มื้อวานนี่ก็มาค่ำๆนั่งรถมาจากไสเชียงใหม่
แม่นครับ เชียงใหม่ครับ
โอ้คือมาถึกวะตอนมางานศพคือมาถึกครั้งแรกเอ้า
อืม ผมเบิ่ง จี พี เอส ครับ แล้วก็ถามชาวบ้านเอาครับ
เบิ่ง จี พี เอส
แม่นครับ
คือฮู้ว่าอ้ายอยู่บ้านนี้
อ่า เห็นอ้ายโพสต์ลงเฟซครับ
อืม มางานศพอา ตอนแรกว่าสิมางานย่าลาบ่ได้ว่าติที่คุยกัน
แม่นครับ
เออเอาขอบใจหลายๆอายุจักปีนี่
อายุยี่สิบหกครับ
เอา ยี่สิบหก
แม่นครับ
ยี่สิบหกมันมันพอปลดทหารแล้วเด้มันยังบ่ปลดบ่อย่าตั๋วอ้ายเอาดีๆฮะ
ผ่อนครับ ผ่อนผันครับ
ผ่อนผัน
ครับ
เออว่ะ เออ มึงก็ลวงอยู่เด้กูเบิ่งนี่ อ้ายถาม
ครับ
เข้ามาอยู่นี่ฮู้อยู่แม่นบ่ว่าอ้ายบ่มักหยัง
อั่น มักยาเสพติดครับ บ่มักครับ
บ่มัก
ครับ
เออคือฮู้ว่าอ้ายบ่มัก
ผมเห็นอ้ายโพสต์ลงเฟซครับ
บ่เออ
แม่นครับ
แล้วมึงมีคดีบ่นี่
อั่น บ่มีครับ
บ่มี
แม่นครับ
บริสุทธิ์
ครับ
บ่ได้หนีทหาร
บ่ครับ
อืมอย่าให้อ้ายฮู้ทีหลังเด้
ครับ
เออถ้าฮู้ทีหลังอ้ายบ่โอเคสรุปมีบ่มีอย่าตั๋ว
มีครับ
นั่น คดีหยัง
อั่น ครับ เสพครับ
คดีครับเสพ
ครับ
ไปเสพก็ฮู้อยู่ว่าอ้ายบ่มักยาเสพติดแล้วคือตั๋วอ้ายว่าหั่น ฮะ
อ่า
คือตั๋ว ตั๋วเฮ็ดหยังไปเสพเฮ็ดหยัง
อั่น ผมไปนั่งเล่นนำหมู่ครับ แล้วผม อั่น ควันมันเข้าจมูกครับ
มึงก็เว้าไปไปนั่งเล่นนำหมู่เขาเสพควันเข้าจมูก
แม่นครับ
มันบ่แม่นไอจามบ่แม่นหวัดบ่แม่นไข้ได้สิพอติดต่อกันไปนั่งใกล้เขา พอสิเข้าดังเอาดีๆลูกผู้ชายคือเฮ็ดหยังก็ต้องมารับผิดอันนี้ควันเข้าจมูกมึงสิบอกว่าควันหลง
แม่นครับ อั่น แม่นครับ
เสพบ่เสพเอาดีๆบ่ต้องตั๋ว
นั่งเล่นนำหมู่ครับ
แล้วก็เสพนำเขา
ครับ
เออแล้วคือว่าควันเข้าจมูกมึงก็เว้าเป็นหวัดไปเลยเพราะสิติดต่อกันทางเดินหายใจ
ครับ
เสพ
ครับ
ก็เลยถูกจับ
แม่นครับ
ตอนใด
อั่น ยังบ่เป็นทหารครับ
แล้วตอนนี้ล่ะ
อันนี้ก็เลิกเบิดแล้วครับ
มั่นใจ
ครับ
สิมาอยู่นี่ฮู้นะว่าอ้ายบ่มักอิหยังที่สุด
ครับ
อ้ายบ่ได้ว่าเดะอ้ายจักปีแล้วที่โดน
อ่า เมื่อปี หกห้า ครับ
หกห้า
ครับ
เอออย่าตั๋วตั๋วอ้ายเฮ็ดหยัง
ครับ อืม อ้ายถามมาผมก็ตอบตรงตรงครับ
ไม่ตอนแรกคือตั๋วอ้ายมันบ่ได้ตอบตรงเดะ
ครับ
ตั๋วว่าบ่ได้เสพบ่มีคดี
แม่น
นี่คือตั๋วเดะ
ครับ
เออตอบตรงตรงใด
อ้ายถามผมก็ตอบครับ
เอออย่าตั๋วอ้ายแหม
ครับ
เออมาอยู่นี่อ้ายบ่ได้ว่าดอกบางทีโตเฮ็ดหยังมาโตเป็นไผมาแต่ไสอ้ายบ่จักเดะเพราะว่าเราเจอกันแค่เที่ยเดียว
ครับ
เจอเที่ยเดียวคือตอนงานศพแล้วก็มาบวชแล้วก็ไป
แม่นครับ
ก็บ่ได้คุยบ่ได้คุยรายละเอียดกัน
ครับ
เออเป็นหยังคืออยากมาอยู่นี่
อ่า ผมเห็นอ้ายแบบเฮ็ดคลิปดังดัง ผมก็อยากมาครับ เฮ็ดคอนเทนต์นำอ้ายครับ
อยากมาเฮ็ดคอนเทนต์
แม่นครับ
ถ่ายได้อยากถ่ายกับไผถ่ายได้อ้ายอ้ายบ่ห้าม
ครับ
อยากเฮ็ดอ้ายเปิดโอกาสให้ทุกคนแต่ว่าอย่าตั๋วและสิ่งที่อ้ายบ่มักคือ
ยาเสพติดครับ
เออนั่นแหละอ้ายก็บ่มักเพราะว่าในหมู่บ้านนี่ก็บ่มีผู้ใดมักดอกอ้ายตรงตรงคันมีคนภายนอกมา
ครับ
แล้วผู้นำเขาสิว่าจั่งใดเขาก็ว่าอ้ายพาทุกคนเข้ามามั่วมาหยังเขาก็ต้องว่าอ้ายถูกบ่อ้ายก็ต้องเป็นเป้าสายตาของสังคมของหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ของผู้นำ
ครับ
เออเพราะว่ากันเก่าก็คือมันจบไปแล้วคือจบมึงได้เสพมาอีกบ่กูถามดีดี
แม่นครับ บ่ครับ บ่ครับ
ฮะ
บ่ครับ
อย่าตั๋วเดะ
ครับ
ตรวจบ่พ้อ
ครับ
ถ้าอ้ายจับไปให้เขาตรวจเดะ
ครับ
อย่าสั่น
ครับผม
พ้อบ่พ้อ
บ่พ้อครับ
เอออันนี้อ้ายถ่ายอ้ายลงได้เดะ
ครับ
บางทีมันก็เป็นหลักฐานที่เกราะป้องกันอ้ายคือกัน
ครับ
สรุปเสพบ่เสพ
บ่เจ็บครับ
อืมบ่ได้หนีทหาร
ครับ
เออมึงก็มึงก็ตั้งใจมาก็ตั้งใจอ้ายบ่ได้ว่ามาก็ตั้งใจอยากถ่ายกับผู้ใดถ้าบ่กล้าก็บอกอ้ายอ้ายก็สิบอกให้
ครับ
อย่าตั๋ว
ครับ
สิ่งที่อ้ายบ่มักคือ
ยาเสพติดครับ
อย่าเฮ็ด
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
เออเอาไปหากินข้าวกินน้ำกินแล้วบ่
ยังครับ
อืม โอ้ยเนาะนี่มาจังซี่ล่ะพี่น้อง มาก็จักมาผมบ่กับจักสิว่าจั่งใดเว้ยมันก็เคยมาเทื่อนึงบ่แม่นว่าบ่เคยมามาตอนงานงานอาก็มา แต่ว่าก็บ่ได้คุยรายละเอียดบ่ได้สัมภาษณ์บ่ได้หยังมื้อนี้ก็สัมภาษณ์ให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยนี่ เอาอดีตคืออดีต แต่อย่าไปเฮ็ดถ้าอ้ายรู้ว่า โตเฮ็ดอีก บ่เอาไว้เดะ
ครับ
ส่งตำรวจเลยจับเลย
ครับ
โอเคบ่อยากเฮ็ดคลิปอยากมีคนรู้จักอะขยันเอา
ครับ
โอเคบ่
ครับ
ปีใหม่บ่กลับบ้าน
ครับ
อยู่นี่
แม่นครับ
ลาจักมื้อ
สิบมื้อครับ
อยู่นี่ถึงสิบมื้อ
อ่า กลับวันที่สี่ครับ
กับวันที่สี่
แม่นครับ
จักมื้อวะ มาแต่แต่มื้อวาน
ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เออเอามาหาอ้ายอ้ายต้อนรับ แต่ว่าอย่าเฮ็ดในสิ่งที่อ้ายบ่มักแค่นั้นแหละ
ครับ
โอเคบ่
ครับ
เออเอาเอาพี่น้องผมก็สิ ลงไว้เป็นหลักฐานนะครับอ่ะ มาแนวใดมาดีมาชั่วผมบ่ฮู้แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งมันถ้าบ่คืออ้ายก็ส่งกลับแค่นั้นล่ะเด้อ
ครับ
อ่าเฮ็ดโตดีๆเอาพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้มันนำมันเลิกได้นะสัญญานะ
ครับ
โอ้เนาะชีวิตนี่เนาะไปเป็นทหารเขาบ่ซ้อมบ่
บ่ครับ
เออเอา เขาฝึกหนักบ่
ก็ ฝึกหนักอยู่ครับ
ในค่ายเขามักบ่ยา
บ่ครับ
เออนั่นแหละ ทุกหม่องทุกบ่อนมีกฎ
แม่นครับ
แม่นเนาะ
แม่นครับ
เออกฎก็คือข้อตกลงที่อยู่นำกัน
ครับ
โอเคเนาะ
ครับ
เอาพี่น้อง ฝากไว้นำครับ สวัสดีครับ